มัทธิวบทที่ 22 พระเยซูตรัสกับเขาทั้งหลายเป็นอุปมาอีกว่า
แผ่นดินสวรรค์ เปรียบเสมือนกษัตริย์องค์หนึ่ง ทรงจัดงานอภิเษกสมรสให้กับโอรสของพระองค์ แล้วทรงใช้พวกบ่าวไปเชิญคนทั้งหลายที่ได้รับเชิญให้มางานอภิเษกสมรสนี้ แต่พวกเขาไม่อยากจะมา พระองค์จึงทรงใช้บ่าวอื่นๆไปอีก มีรับสั่งให้บอกผู้รับเชิญเหล่านั้นว่า นี่แน่ เราเตรียมงานเลี้ยงไว้แล้ว ทั้งวัวและลูกวัวอ้วนของเราก็ฆ่าไว้แล้ว ทุกอย่างก็เตรียมพร้อมแล้ว เชิญมาในงานเลี้ยงอภิเษกสมรสนี้เถิด แต่เขาทั้งหลายเพิกเฉย และเดินจากไป บางคนไปไร่นาของตน บางคนก็ไปค้าขาย พวกที่เหลือก็จับบ่าวมาทำการอัปยศต่างๆ แล้วฆ่าเสีย กษัตริย์องค์นั้นก็กริ้ว จึงมีรับสั่งให้กองทหารไปฆ่าฆาตกรเหล่านั้น และเผาเมืองของพวกเขา แล้วพระองค์มีรับสั่งกับพวกบ่าวว่า งานอภิเษกสมรสเตรียมพร้อมแล้ว แต่พวกที่ได้รับเชิญนั้นไม่คู่ควร เพราะฉะนั้นจงออกไปตามถนนสำคัญสำคัญต่างๆ เชิญทุกคนที่พวกเจ้าพบ มาร่วมงานอภิเษกสมรสนี้ บ่าวจึงออกไปตามถนนต่างๆ และรวบรวมทุกคนที่พบ ไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือคนเลว จนห้องโถงงานอภิเษกสมรสนั้นเต็มไปด้วยแขก แต่เมื่อกษัตริย์องค์นั้นเสด็จไปทอดพระเนตร แขกทั้งหลายก็ทอดพระเนตรเห็นคนหนึ่งไม่ได้สวมเสื้อสำหรับงานอภิเษกสมรส จึงตรัสถามว่า เพื่อนเอ๋ย ทำไมท่านมาที่นี่ โดยไม่สวมเสื้อสำหรับงานอภิเษกสมรส คนนั้นก็นิ่งอั้นอยู่พูดไม่ออก กษัตริย์จึงมีรับสั่งกับพวกคนรับใช้ว่า จงมัดมือมัดเท้าคนนี้ เอาไปโยนทิ้งบริเวณที่มืดข้างนอก ซึ่งเป็นที่มีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน เพราะว่าคนที่ได้รับเชิญก็มีมาก แต่คนที่ได้รับการทรงเลือกก็มีน้อย
ขณะนั้นพวกฟาริสีก็ไปและปรึกษากันหาทางทำให้พระองค์ทรงติดกับดักด้วยคำพูด จึงใช้บรรดาศิษย์ของตนกับพวกเฮโรดไปทูลพระองค์ว่า
ท่านอาจารย์ เราทราบว่าท่านเป็นคนซื่อสัตย์ สั่งสอนทางของพระเจ้าตามความจริง โดยไม่ได้เอาใจใคร เพราะท่านไม่ได้เห็นแก่หน้าใคร เพราะฉะนั้น ขอโปรดให้เราทราบว่าท่านคิดอย่างไร การส่งสวยให้แก่ซีซ่านั้น ควรหรือไม่
พระเยซูทรงทราบเจตนาร้ายของพวกเขาจึงตรัสว่า
คนหน้าซื่อใจคด พวกท่านมาทดลองเราทำไม จงเอาเงินที่จะเสียส่วยนั้นมาให้เราดู
เขาจึงเอาเดนาริอันเหรียญหนึ่งถวายพระองค์ พระองค์ตรัสถามว่า
รูปและคำจารึกนี้เป็นของใคร
พวกเขาทูลว่า
ของซีซ่า
แล้วพระองค์ตรัสกับเขาว่า
เพราะฉะนั้นของของซีซ่าจงถวายแด่ซีซ่า และของของพระเจ้าจงถวายแด่พระเจ้า
เมื่อได้ฟังแล้วพวกเขาก็ประหลาดใจจึงละพระองค์ไว้และกลับไป ในวันนั้นมีพวกสะดูสีมาหาพระองค์พวกนี้เป็นผู้สอนว่าไม่มีการเป็นขึ้นจากความตายเขาจึงทูลถามพระองค์ว่า
ท่านอาจารย์ โมเสสสั่งว่าถ้าใครตายในขณะที่ยังไม่มีบุตรก็ให้น้องชายแต่งงานกับหญิงม่ายนั้นและมีบุตรสืบตระกูลให้พี่ชาย เรามีพี่น้องผู้ชาย7 คน พี่คนโตมีภรรยาแล้วก็ตาย เมื่อยังไม่มีบุตรก็ละภรรยาไว้ให้กับน้องชาย คนที่สองคนที่สามก็เป็นแบบเดียวกันจนถึงคนที่7ในที่สุดหญิงคนนั้นก็ตายด้วย เพราะฉะนั้น ในวันที่เป็นขึ้นจากความตาย หญิงคนนั้นจะเป็นภรรยาของใครใน7 คนนั้น เพราะพวกเขาได้นางมาเป็นภรรยาแล้วทุกคน
พระเยซูตรัสตอบว่า
ท่านทั้งหลายผิดแล้ว เพราะท่านไม่รู้พระคัมภีร์หรือฤทธิเดชของพระเจ้า เมื่อมนุษย์เป็นขึ้นมาจากความตายนั้น จะไม่มีการสมรสหรือยกให้เป็นสามีภรรยากันอีก แต่จะเป็นเหมือนบรรดาทูตในฟ้าสวรรค์ เกี่ยวกับเรื่องที่คนตายจะเป็นขึ้นจากความตายนั้น พวกท่านยังไม่ได้อ่านสิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้กับท่านหรือว่า เราเป็นพระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าของอิสอัคและพระเจ้าของยาโคบ พระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าของคนตายแต่เป็นพระเจ้าของคนเป็น
เมื่อฝูงชนได้ยินก็อัศจรรย์ใจด้วยคำสั่งสอนของพระองค์ เมื่อพวกฟาริสีได้ยินว่าพระองค์ทรงทำให้พวกสะดูสีนิ่งอั้นอยู่จึงประชุมกัน มีผู้เชี่ยวชาญบัญญัติคนหนึ่งในพวกเขามาทดสอบพระองค์ว่า
ท่านอาจารย์ ในธรรมบัญญัตินั้นพระบัญญัติข้อไหนสำคัญที่สุด
พระเยซูทรงตอบเขาว่า
จงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่าน ด้วยสุดใจของท่าน ด้วยสุดจิตของท่าน และด้วยความสุดคิดของท่าน นั่นแหละ เป็นพระบัญญัติข้อสำคัญอันดับแรก ข้อที่สองก็เหมือนกัน คือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ธรรมบัญญัติและคำของผู้เผยพระวจนะทั้งหมด ก็ขึ้นอยู่กับพระบัญญัติสองข้อนี้
เมื่อพวกฟาริสียังประชุมอยู่ที่นั่นพระเยซูทรงถามว่า
ท่านทั้งหลายคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องพระคริสต์ พระองค์ทรงเป็นเชื้อสายของใคร
พวกเขาตอบว่า
เป็นเชื้อสายของดาวิด
พระองค์ตรัสถามว่า
ถ้าอย่างนั้นทำไมดาวิด จึงทรงเรียกพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าโดยเดชพระวิญญาณ และทรงกล่าวว่า พระเจ้าตรัสกับองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าว่า จงนั่งที่ขวามือของเรา จนกว่าเราจะปราบศัตรูของท่านให้อยู่ใต้เท้าของท่าน ฉะนั้นถ้าดาวิดทรงเรียกท่านว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าท่านจะเป็นเชื้อสายของดาวิดได้อย่างไร
ไม่มีใครสามารถตอบพระองค์สักคำหนึ่ง ตั้งแต่วันนั้นมาไม่มีใครกล้าซักถามพระองค์อีก